เทพสมพรครับ จะเขียวหรือไม่ โอ้ สปีดตัวดีมาก
แซ่ไปเลยแซ่ไปเลยเบียร์น่ะแซ่ไปเลย
ดูยอดนะครับ จะเขียวเป็นบังแรกหรือไม่นะครับ เบิ่งข้อนะครับ
ยี่สิบห้า สามสิบ มาเร็วครับแก มาล่างเร็วครับเดี๋ยวมาเร็วครับเดี๋ยวเทพ
ไหลนะครับ
เบียร์ตรงไหน เอ๊มาเร็วครับเทลูกโอ้
โอ้ไหลครับ
ย เบียร์ตรงเบียร์พอนับลูกเบียร์จ่าย
โอ้โน้มตัวไหลลึกนะครับ ดูเวลาจริงครับ
อัน โอ้ยนี่ก็เรียกเป็นเป็นเนาะบานเนาะ
หางเสียบนะครับ
ปลายหางเด้อกวนนะครับ ครับ โอ้ย
กวนหางกวน เป็นรองครับ
จากที่ว่าทั้งนอกทั้งในปล่อยละพอเอ้ย
แพ้ครับแพ้
ครับ